ขึ้นเกินสามไม้เลย ไม่รู้จะมาหรือเปล่าโอ้มีสามแต้มชิบหายละ โอ้โห ไม้นี้ผมบอกเลยว่ายับ ไม้นี้บอกเลยว่ายับนะครับโดนไปแปดพันสองนะครับไม้นี้ ฮัลโหลฮัลโหลนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกคนด้วยละกันนะครับตอนนี้อยู่กับช่องคนมันหล่อนะครับผมพี่มังกรนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้ไปด้วยกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้ผมอยู่กับ ซี ที แปดห้า นะครับอ่ะจะมาแนะนำแนวทางการเล่นแล้วกันแล้วก็จะเล่นโชว์นะครับอ่ะอันดับแรกนะครับนี่คือกลุ่มไลฟ์สดนะครับที่ผม นำไลฟ์นะครับในช่วงดึกนะครับแล้วก็มีแอดมินต่างๆนะครับนำไลฟ์วันวันหนึ่งนะครับเจ็ดเอ้ยหกถึงเจ็ดรอบนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมากมายนะครับในกลุ่มนะครับ อ่านี่ก็เป็นรอบของแอดกัปตันนะครับในรอบถึงอ่ารอบสี่ทุ่มนะครับ อ่าก็พานำเล่นนะครับนำบวกนะครับใครบวกใครลบก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับเล่นยังไงนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook นะครับมังกรสุรสิทธิ์นะครับแอดมาเพิ่มเพื่อนเยอะๆนะครับผมอ่ะ อันนี้นะครับเป็น Messenger นะครับหรือว่าข้อความส่วนตัวของผมนะครับมีเพื่อนๆนะครับทักมาขอเข้ากลุ่มมากมายนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มที่ผมนำเล่นอยู่นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับมาขอเข้ากลุ่มได้นะครับ อ่าแล้วก็ว่าจะเข้ามาสอบถามพูดคุยกับผมก็ได้เช่นกันนะครับอ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้า ซี ที แปดห้า นะครับพยายามหาห้องเล่นก่อนดีกว่านะครับห้องนี้สวยนะครับยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับส่วนมากอืมเป็นห้อง speed นะที่เห็นสวยๆนะครับนี่ จี ซี ศูนย์สอง ก็ถือว่าสวยน่าเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าในการเล่นถ้าผมทำคลิปไปด้วยนะครับผมจะไม่เล่นนะห้อง speed เพราะว่ามันจะเล่นไม่ทันแล้วก็ดูเข้าไพ่ไม่ทันนะครับอ่า พยายามหาห้องธรรมดานะครับในการเล่นนะฮะ อ่ะหาห้องสักครู่หนึ่งครับมาห้องยุโรปก็ยังไม่เจอห้องให้สวยนะครับ อืม จี ซี ศูนย์หก แล้วกันนะครับห้อง จี ซี ศูนย์หก นะครับ อ่าเดี๋ยวไม้แรกผมไปเดิมไปก่อนแล้วกันนะครับน่าจะทันนะ อืม ถ้ากดอาร์คนะครับถ้าแดงสามแดงสามอ่ะผมไปแดงแล้วกัน หนึ่งพัน บาทนะครับ วันนี้นะครับในการเล่นผมมีทุน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับแต่ผมขอบอกไว้นิดนึงนะครับไม่ว่าทุนจะมากหรือน้อยนะครับเทคนิคการเล่นผมเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ ทุนในการเล่นนะครับอ่า ถ้าผมทุนน้อยนะครับไม้ละ หนึ่งพัน ผมอาจจะปรับเป็นหนึ่งร้อย สองร้อย อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะไม้แรกเราป๊อกแปดสวยงามครับ แดงมาคู่สามนะครับตอนนี้แดงเข้ามาคู่สามนะครับ ถ้าผมเห็นตอนนี้นะครับจังหวะอ่าปิงปองของเขาไพ่ไม่ขีดนะสวยนะครับผมไปที่น้ำเงินแล้วกันห้าร้อยบาทนะครับ ผมจะเล่นแบบว่าพยายามเล่นไม้หนักไม้เบานะครับ แล้วก็ อ่าถ้ามั่นใจนะครับ ผมจะเล่นหนัก ถ้าไม่มั่นใจผมจะเล่นเบานะครับ แต่ถ้าแนะนำเพื่อนๆนิดนึงละกันสำหรับคนที่ทุนไม่เยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจนะครับ พยายาม อ่าเล่นไม้เบาหรือว่ารอก็ได้นะครับ เพื่อจะได้มีทุนในการสู้นิดนึงนะครับอ่ะ ไม้นี้เราไม่เข้านะ ไม้ที่สองนะครับ โดน อ่าโดนแดงมันหลอกเรียบร้อยนะครับ แดงมันยาวขึ้นมาสี่ไม้นะครับ ห้องนี้นะ แต่ว่าอืมเขาไพ่นะครับ ปิงปองก็ยังสวยนะครับ ปิงปอง อ่าเราก็มั่นใจแล้วว่าเขาไพ่ปิงปองของอ่าไม่ขีดนะครับ ของสามเกอร์น่าจะสวยนะครับ ก็นะผมไปน้ำเงิน สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ติด อ่าเขาไพ่คู่ขี้ เอาเขาไพ่คู่นะพูดผิดนะเขาไพ่คู่แล้วก็ติดเสมอไปด้วยแล้วกันนะครับ ไม้นี้ผมเลือกตัดนะครับ ตัดตัดน้ำเงินนะ เพราะคิดว่ามังกรไม่นามโอ้ได้คู่ไปละคู่สองนะครับ โอเคเจ็ดแต้มครับสวยงามกงเข้าไปลูกตามสวยงาม อ่ะได้สามแต้มมันมีสามนะครับ ไม้นี้กินไปนะครับ เราตัดถูกไม้นะครับ อ๋อเจ็บคอนิดนึงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆอ่ะไม้นี้เราตัดถูกนะครับ เราตัดน้ำเงิน เขาไพ่ตอนนี้ยังเป็น ถ้าเราดูสามเกินนะครับ ยังเป็นไม้ขีดที่ยังสวยอยู่ อาจจะสลับปิงปองอ่ะผมไป หนึ่งพัน แล้วกันที่ฝั่งแดงนะครับ เราไป หนึ่งพัน ที่ฝั่งแดงนะครับ ถ้าเราไป น้ำเงินนะครับ ถ้าไปน้ำเงินอ่า มันจะเป็นน้ำเงินขึ้นมาอีกนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่าน้ำเงินในอ่าในรอบนี้นะครับ น้ำเงินป๊อกเก้านะครับ น้ำเงินป๊อกเก้าอ้าวไม้นี้โดนไปป๊อกเก้านะครับ ลบไป หนึ่งพัน บาทนะครับ อืม ตอนนี้สามเกอนะครับสามเกอ ตัดปิงปองเรียบร้อยนะครับ ในเขาไพ่ไม่ขีดนะ ถ้าผมขึ้นน้ำเงินนะครับ จะตัดไปแดงนะครับ ส่วนมากผมชอบดูไม่ขีดนะครับ เป็นหลักนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปศึกษาดูได้อ่ะผมไปน้ำเงินอีกแล้วกัน สองพัน บาทนะครับ คิดว่าน่าจะขึ้นขึ้นอ่าขึ้นน้ำเงินสามไม้นะครับ ห้องนี้ก็ขึ้นน้ำเงินสามไม้บ่อยนะ ผมก็จะอาศัยดูในช่วงแรกด้วย แล้วก็เขาไพ่ไม่ขีดนะ โอ้มีแต้มเดียวชิบหาย โอ้โหมีหกแต้มจั่วเยอะๆมาลูก โอ้โห เรียบร้อยครับ โดนไปสองไม้ติดนะครับ ไม้นี่โดนไป สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ตัดแดงเหมือนเดิมนะครับ ก็แสดงว่า นะครับ แสดงว่าเขาไพ่ยังไม่ขึ้นเป็นหมวดหมู่นะครับ อะไรคือหมวดหมู่นะอาจจะงงๆนะครับศัพท์ผมพูดนะครับ คือเขาไพ่แต่ละสีนะครับไม่จับเป็นกลุ่มใหญ่นะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำเงินขึ้นสามแดงขึ้นสี่แล้วก็น้ำเงินขึ้นสองมาตัดแดงหนึ่งนะครับผมก็เลย อ่าคิดว่าเขาไพ่ไม่น่าเป็นอ่าเป็นกองกองแล้วกันนะครับแล้วแต่คนจะเข้าใจนะครับอ่ะ ไม้นี้ผมขอทบไปแล้วกันที่น้ำเงิน ห้าพัน บาทนะครับ เล่นไพ่คู่ไปฝั่งละหนึ่งร้อยแล้วก็ติดเสมอไว้ห้าสิบบาทแล้วกันนะครับ เผื่อมันฟุกฟุกเหมือนเมื่อกี้นะผมติดเขาไพ่คู่ไปนะครับ ผมเลือกน้ำเงินนะไม้นี้เพราะคิดว่าอ่าเขาไพ่ ขีดจะยาวนะครับ อ่ะมาลุ้นกันนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ไม่รู้จะว่าไงนะฮะไม้นี้ก็ชอบเหมือนกันมั่นใจเหมือนกันนะผมถึงจัดมา ห้าพัน เอาสามแต้มเท่ากันครับ โอเคครับจัดแต้มสวยครับของมาลูกโอเคครับขอได้ขอได้อีกแล้วครับ อ่าไม้นี้เราบวกมาครับเราจัดไป อ่า ห้าพัน นะครับได้มา สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับเข้าไพ่คู่ กับเสมอไม่เข้าเลยอ่ะตอนนี้บวกมา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับกำไร สี่พันห้าร้อย นะครับอ่ะไปต่อนะครับ อืมถ้าเล่นแดง ถ้าเล่นแดงจะเป็นขีดยาวนะครับเล่นแดงขีดยาวแต่ถ้าเล่นน้ำเงินจะเป็น สลับนะครับ อ่ะผมไปแดงแล้วกันหนึ่งร้อยนะฮะเอ้ย หนึ่งพัน แล้วก็ติดคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็เสมอไปด้วยนะครับ วันนี้อาจจะติดพูดติดติดขัดหน่อยนิดนึงแล้วกันนะครับพอดีวันนี้รู้สึกว่าปวดหัวไงไม่รู้เจ็บคอด้วยนะฮะ ก็อาจจะพูดติดขัดมาโอ้โหแปดหลัง แปดหลังนะครับก็เรียบร้อยนะเรามีหกแต้มนะครับอ่ะไม้นี้เราไม่เข้าอ่ะโดนไปอีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ ดูการเล่นของผมแล้วกันนะครับผมบอกไว้เลยว่าเทคนิคแต่ละเทคนิคนะครับไม่ได้ว่าเข้านะครับได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับ ทุกการเล่นทุกการเดิมพันนะครับมีความเสี่ยงเสมอนะครับเพื่อนๆนะใครที่เล่นอยู่นะครับก็ระมัดระวังนะครับผมไม่ได้บอกว่าเทคนิคผมแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความเสี่ยงตลอดนะครับเพื่อนๆนะ บางครั้งอาจจะไม่เลิกอ่าไม่ราบรื่นนะบางครั้งเรามีทุนเติมมีเทคนิคที่ดีการเดินเงินที่ดีเราอาจจะทำให้สามารถได้กำไรได้นะครับอ่ะไม้นี้เหมือนผมจะโดนอีกหรือเปล่า มันมีสามแต้มครับเราโอ้โหเสมอไปครับอ่ะเราได้มาหนึ่งร้อยครับ เราน่าจะได้กำไรอ่าเราได้กำไรหกร้อยบาทนะครับในการเล่นนะ เสมอนี้หนึ่งต่อแปดนะครับหนึ่งร้อยได้แปดร้อยนะครับ หนึ่งพัน ได้ แปดพัน นะประมาณนี้นะหนึ่งต่อแปดนะครับแต่ถ้าเขาไพ่ คู่นะครับจะได้กำไรเยอะนะครับอ่า หลังเสมอนะครับผมอยากแนะนำเพื่อนๆคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับพยายามรอดีที่สุดนะครับ เขาไพ่มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหรือว่าอาจจะกลับไป เอ่อเขาไพ่เดิมนะครับก็มี ส่วนทั้งสองส่วน อ่ะลองดูแล้วกันนะครับว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับ อือหือเสมอสองตาติดนะครับ เสมอหนึ่งต่อหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหไพ่ไพ่ต่ำกันมากเลย อืมเนี่ยความยากเวลาหลังเสมอนะครับ เราไม่สามารถเดาได้ถูกเลยว่า หรือเราอ่านเขาไพ่บางครั้งอย่างยากเลยนะครับ ว่าเราจะไปในทิศทางของอ่าเดินตามเขาไพ่เดิม หรือว่าเราจะเปลี่ยนเขาไพ่กันดูนะครับ ตอนนี้ทิศทางเขาไพ่น่าจะเป็นสองตัดนะครับสองตัดหนึ่งถ้าผมจะเล่นไม้นี้นะ ผมน่าจะเล่นไปแดงนะครับนะ มาดูว่ามันจะมาหรือเปล่านะครับ ส่วนการเดินเงินนะครับ เพื่อนๆปรับเอาตามทุนของเพื่อนๆนะครับ ไม่ใช่ว่ามี หนึ่งพัน นะครับ จะมาลง หนึ่งพัน เหมือนผมนะครับ ไม้เดียวก็หมดนะ ต้องปรับตามทุนของเพื่อนๆนะ ผมมี หมื่นห้าพัน ผมก็เล่นเล่น หนึ่งพัน สองพัน ได้นะครับ ตามจังหวะที่เล่นละกัน เพื่อนๆมี หนึ่งพัน ก็ลองเดินเงิน หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย อะไรไปดูนะครับ เพื่อให้ balance กับทุนของเรา แต่พยายามนิดนึงนะครับ ให้มีมากกว่าสามไม้ทบนะครับ อ่า แบ่งเงินให้มีมากกว่าสามไม้ทบนะ อ่า ไม้นี้ผมทบไปที่ฝั่งแดงแล้วกัน แปดพัน บาทนะครับ มั่นใจนะ มั่นใจว่าแดง เอ้ย น้ำเงินไม่น่าขึ้นเกินกว่านี้ละ เพราะว่าอะไรนะครับ อืม น้ำเงินนะครับ ห้องนี้ไม่เคยขึ้นเกินสามไม้เลย ไม่รู้จะมาหรือเปล่า โอ้ มีสามแต้มชิบหายละ โอ้โห ไม้นี้ผมบอกเลยว่ายับ ไม้นี้บอกเลยว่ายับนะครับโดนไปแปดพันสองนะครับ ไม้นี้ โอ้โห น้ำเงินหลอกกันแล้วครับ น้ำเงินมันหลอกกันนะ อืม เอาผมไปแดงแล้วกันหมื่นหนึ่งอะ โอเค ผมแทบจะเทหน้าตักไปเลยนะครับ หมดแม็กไปเลยหมื่นหมื่นนะครับ คือเขาไพ่ห้องนี้นะทำไมไม้เมื่อกี้ผมมั่นใจนะครับ ว่าเพราะว่าน้ำเงินไม่เคยขึ้นเกินสามไม้แล้วครับ แล้วก็คิดว่า อ่าสามเกอน่าจะตัดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไปทางเขาไพ่ของเขาไพ่ทึบนะครับ ทึบ ทึบสวยนะครับ โอเคมีหกแต้มกงไปลูกกงไปโอเคครับ สวยครับ ไม้หมื่นเรามานะครับ ไม้หมื่นเรามาโอเคเห็นไหมครับเขาไพ่ทึบสวยนะ แล้วก็ เขาไพ่ ปิงอ่าเขาไพ่ขีดนะครับ ตอนนี้นะครับ มาตีคู่เลยสี่คู่สี่นะ คู่สี่ผมก็เดินสวยงามนะ ไม้เมื่อกี้เลยมั่นใจนะ ใส่ไม้หมื่นไป อ่ะ มาไม้ต่อไปนะครับ อืม ถ้าสลับปิงปอง อ่ะ ผมไปที่น้ำเงินหนึ่งหมื่นแล้วกันนะครับ อย่าให้โมโหนะฮะ ถ้าโมโหผมจัดไม้หนักจริงนะฮะ ถ้าเล่นไม่เข้า อ่า ถ้าเล่นยากจริงๆนะ ผมจะจัดไม้หนักนะครับ การเล่นของผมนะครับ อ่า เพื่อนๆก็ เอาไปปรับใช้ดูแล้วกัน แต่ว่าอย่าเล่นหนักเหมือนผมนะ ผมไม่แนะนำนะครับ ใครที่ทุนน้อยอย่าเล่นหนักเหมือนกันนะครับ โอ้โห ลดแต้มกูอีก เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ไม้หมื่น ไม้หมื่นไปอีกแล้ว อืม ทำไมต้องทำให้โมโหด้วยนะครับ ไม้นี้ไม่เข้านะครับ อื ม ตอนนี้สามเกลือเป็นแดงยาวเลยวะ สามเกลือไม่ขีดเป็นแดงยาวส่วน เขาไพ่อื่นๆนะครับก็เป็น ตัดมาน้ำเงินนะครับเขาไพ่ทึบนะครับทึบของสามเกลือนะครับ ตอนนี้เขาไพ่หลักแดงขึ้นสองแดงขึ้นสองอ่าไม้สุดท้ายผมขอออินไปแล้วกันที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไปที่น้ำเงิน นะครับ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับถ้าโอ้โหป๊อกแปดสวยงามครับ โอ้โหแต่ว่าป๊อกแปดเสมอ โอ้โหทำไปได้ เอาเปลี่ยนห้องเลยเปลี่ยนห้องด่วนเลย อือหือ อ่ะขอต่ออีกหน่อยแล้วกันนะครับกำไรไม่มานะครับทุนก็ ลดหายนะครับอ่ะขอไปต่อเดี๋ยวหาห้องแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะผมมาที่ห้อง ซี ที ศูนย์ สาม แล้วกันนะครับ อ่ะป๊อกแปดสีน้ำเงิน โอ้โหห้องนี้คู่แจ็คด้วยถ้าเขามาทันคู่นะครับ บอกไว้เลยว่ายับนะครับเขาไพ่ไม่ขีดนะครับตอนนี้เป็นน้ำเงินยาวถ้าเล่นฝั่งแดงขีดจะยาวเลยนะครับ อ่ะผมออินไปที่ฝั่งแดงนะครับ เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในการเล่นนะครับถ้าเรามั่นใจในการเล่นนะครับเพื่อนๆมั่นใจนะครับก็บอกไว้ก่อนแล้วกันการพนันนะครับย่อมมีความเสี่ยงเสมอนะครับ ซึ่งใช้ใจสำคัญที่สุดนะครับถ้าเราใจถึงเรากล้าเล่นนะครับมีโอกาสที่ เราจะทำกำไรได้ดีกว่านะครับแต่ถ้าเรามั่นใจแต่ใจไม่ถึงนะครับก็ อืมเล่นยากนะผมบอกไว้เลยว่าเล่นยากนะครับมันจะทำกำไรได้ยากนะครับประมาณนี้เออป๊อกแปดป๊อกเก้ามาลูกโอเคครับสวยงามโอ้โหเหยียบหัวแบบสุดยอด มันเจ็ดแต้มนะผมแทบจะวางมือละโอเค กำไรบวกทุนนะครับหมื่นแปดนะฮะหมื่นแปดก็กำไรราวๆสามพันกว่าบาทนะ มาเมื่อกี้เราเข้านะขีดน้ำเงินยาวๆเลยครับตอนนี้ อืมผมไปที่น้ำเงินแล้วกัน หนึ่งพัน บาทนะครับเอ้ยหนึ่งหมื่น แล้วก็ติดคู่ไปด้วยนะครับหนึ่งอ่าสองร้อยบาทนะครับ อ่ะผิดไปใส่เจ้ามืออ่ะผมติดเสมอไปด้วยแล้วกันหนึ่งร้อยบาทนะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะพูดติดติดขัดขออภัยด้วยละกันนะครับอาจจะมีการใช้เงินเยอะไปหน่อยนะครับใช้เงินทำอะไรใช้เงินฉลองนะครับอาจจะมีเมาเมาเวียนหัวไปด้วยแล้วกันขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ แต่ไม่แนะนำว่าถ้า เรานะครับมีอาการดื่มแอลกอฮอล์แบบผมนะครับไม่แนะนำให้เล่นนะใจมันจะ ใจเรานะครับมันจะแบบ สู้เกินไปนะครับทำให้เราแบบคุมการเล่นไม่ได้นะครับอ่ะ ไม้นี้เราก็บวกมานะครับกำไรตอนนี้บวกทุน สามหมื่น เรียบร้อยนะครับกำไรครึ่งต่อครึ่งนะอ่ะ ผมขอจัดอีกสักไม้แล้วกันนะครับเพื่อเพิ่มกำไรในการเล่นนะครับอืม ขอไปแดงแล้วกัน หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะว่าเขาไพ่มาในทิศทางของ มังกรนะครับแต่ว่าผมขอเลือกตัด เขาไพ่ไม่ขีดนะครับ ที่ฝั่งแดงอ๋อมันมีศูนย์แต้มครับเหล่าป๊อกเก้าครับเรียบร้อยนะครับบวกมาอีก เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอ่ะจบพอเลยละกันนะครับกำไรบวกทุน สี่หมื่น นะครับยี่สิบสอง บาทนะครับก็พอแค่นี้ละกันนะครับใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ใครอยากพูดคุยกับผมก็ลิงก์ใต้คลิปนี้ละกัน